อยากยื่นวีซ่ามาเที่ยวสวิตจะต้องเริ่มยังไง นี่เป็นคำถามที่คนถามแขมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ปีนี้ปี 2023 ซึ่งเป็นปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวแขจะมาอัปเดตนะคะ เอกสารต่างๆ ที่ใช้ในการยื่นวีซ่ามาท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อย่างแรกที่สำคัญมากเลยก็คือพาสปอร์ตตัวจริงค่ะ ซึ่งตัวพาสปอร์ตนะคะ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 3 เดือนก่อนเดินทางกลับนะคะ แล้วก็ถ่ายสำเนามา 2 ใบเพื่อใช้ในการยื่นวีซ่าด้วยค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือหลักฐานการทำงานค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ใช้เอกสารรับรองจากที่บริษัทนะคะ ซึ่งจะต้องมีระบุชื่อเบอร์โทรบริษัท แล้วก็วันทำงานของเราเงินเดือนเรา แล้วเราก็จะไปเที่ยวแล้วก็จะกลับมาวันไหน ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ควรจะมีหนังสือรับรองนะคะ DBD ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 3 เดือน หรือว่าจะเป็นทะเบียนการค้านะคะ ถ้าเราไม่มีเอกสารทั้งสองอย่างนะคะ ก็ควรจะมีเอกสารหลักฐานรูปถ่ายคู่กับสินค้า หรือว่างานที่เราทำแล้วก็ควรจะมีจดหมายแนะนำตัว ซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญมากๆ เพื่อที่จะอธิบายที่มาของรายได้ของเรานะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราแค่แคปหน้าจอนะคะ ในธุรกิจที่เราทำว่าเรามีช่องทางการขายทั้งช่องทางไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok คือเราสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งหลักฐานนะคะ แนบไปได้ด้วยเลย แขจะบอกว่าตั้งแต่แขทำวีซ่ามานะคะ เอกสารเกี่ยวกับการทำงานของคนที่ทำออนไลน์นะคะ ถ้ามีเงินเข้าออกเยอะๆ แล้วสอดคล้องกับเงินในบัญชี แล้วก็เงินที่จะไปอ่ะยังไงก็ผ่านแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย อย่างที่ 3 นะคะก็คือ statement ย้อนหลัง 3 เดือนค่ะ ซึ่งมีคนถามแขมาเยอะมากว่า แล้วควรจะมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยเท่าไหร่ บอกเลยว่าเราควรจะมีวันละ 100 ฟรังนะคะ หรือตกเป็นเงินไทยนะก็ประมาณวันละ 3,700 บาท สมมุติว่าเราไปทั้งหมดนะคะ 10 วัน 3,700 บาทคูณ 10 ก็เท่ากับ 37,000 แต่นี่นะคะยังไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมนะคะ ควรจะบวกไปเพิ่มด้วย ตกๆแล้ว 10 วันเนี่ยแขกก็ขอแนะนำว่าควรจะมีสัก100,000ประมาณนี้นะคะ แต่มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งว่าไม่ควรเอาเงินก้อนเข้ามาเลย100,000เข้ามาในบัญชี ซึ่งถ้าอยู่ดีๆนะคะ มีเงินเข้ามาในบัญชีเราก้อนใหญ่นะคะ โดยที่เราไม่มีที่มาที่ไป ทางสถานทูตนะคะ เขาอาจจะมองว่าเราจงใจเอาเงินก้อนเข้ามาเพื่อใช้ในการยื่นวีซ่าซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลค่ะ ข้อที่ 4 ใบจองตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ อันนี้แขแนะนำว่าเราไม่จำเป็นจะต้องจองจริงนะ แต่ถ้าใครแนะนำว่าฉันได้วีซ่าแน่ๆนะคะ ก็จองจริงได้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากจองจริงนะคะ เราสามารถจองโดยตรงได้กับทางสายการบินนะคะ แล้วเลือกที่จะไปจ่ายเงินเคาน์เตอร์นะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมา เราสามารถปริ้นอีเมลตรงนั้นนะคะ ออกมาแล้วใช้ในการยื่นวีซ่าได้ค่ะ ง่ายมากๆ อย่างที่ 5 ใบจองโรงแรมนะคะ จะจองกับเว็บไซต์ไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องจองจริงนะคะ เราสามารถจองแบบ cancel ได้ค่ะ เราใช้ใบจองนั้นนะคะ ในการยื่นวีซ่า และที่สำคัญมากๆเลยก็คือใบจองนะคะ จะต้องมีชื่อนามสกุลเราอยู่ และต้องครอบคลุมทุกวันที่เราเดินทางไปแล้วก็กลับในกลุ่มเชงเก้นนะคะ อย่างที่ 6 นะคะก็คือแผนการเดินทางค่ะ อันนี้แขบอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะมีคนที่โดนปฏิเสธวีซ่าเพราะทำแผนการเดินทางไม่เป็นก็มีมาเยอะมากๆค่ะ โดยแผนการเดินทางที่แขแนะนำคือให้ระบุไปเลยว่า 1 วันนะคะ เราพักที่เมืองไหน โรงแรมชื่อว่าอะไร เราจะเดินทางไปที่เมืองไหน เดินทางยังไง รายละเอียดง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วไม่ต้องเขียนเยอะนะคะ สถานทูตไม่มีเวลาอ่านค่ะ ให้เราทำเป็นตารางมาเลยค่ะ 1 วันพักที่ไหนอยู่ที่ไหนทำอะไรแค่นั้นเองค่ะง่ายๆ แต่ต้องสอดคล้องกับโรงแรมที่เราพักตั๋วเครื่องบินที่เราจองแล้วก็ไม่วกไปวนมานะคะ และข้อ 7 ก็คือประกันสุขภาพค่ะ ซึ่งต้องมีวงเงินนะคะ คุ้มครองไม่ต่ำกว่า 30,000 ยูโร หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ 1,500,000 บาท ประกันที่แขแนะนำนะคะ ก็คือ MSIG ซึ่งเป็นประกันที่ราคาดีที่สุดแล้ว แล้วมีตัวเลือกให้เยอะมากๆ อย่างถ้าไป 10 วันนะคะ ก็จ่ายไม่ถึง 400 บาท แขบอกเลยว่าดีงามมากๆจ้า อย่างที่ 8 ก็คือรูปค่ะใช้แค่ 1 ใบนะคะ พื้นหลังเป็นสีขาวมีขนาดนะคะ 3.5 คูณ 4.5 ซึ่งเราสามารถไปถ่ายที่ VFS ที่ยื่นวีซ่าหรือจะไปที่ร้านนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าใช้ถ่ายรูปเพื่อยื่นเชงเก้นวีซ่าแค่นี้ก็ได้รูปมาแล้วค่ะ ข้อที่ 9 นะคะก็คือเอกสารการเปลี่ยนชื่อค่ะ ถ้าเรามีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ เราจะต้องแนบเอกสารการเปลี่ยนชื่อโดยไปขอภาษาอังกฤษที่อำเภอฟรีได้เลยค่ะทุกคน อย่างที่ 10 นะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือ application form ค่ะ หรือว่าใบสมัครนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด 6 หน้านะคะ เราก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักพาสปอร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งกรอกง่ายมากเลยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนก็คือเอกสารทั้ง 10 อย่างที่ใช้ในการยื่นวีซ่ามาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และถ้าใครนะคะที่เตรียมเอกสารตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ VFS Global Switzerland นะคะ เพื่อทำการจองคิว เพื่อที่จะไปยื่นวีซ่าค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการยื่นวีซ่าก็ง่ายมากๆนะคะ ให้เรานะคะไปที่ตึกนะคะ จามจุรีสแควร์นะคะแถวๆสามย่านนะ แล้วเราก็เอาใบนัดพร้อมกับเอกสารของเราทุกอย่างนะคะ ไปยื่นตามคิวตามเวลาที่เราได้นะคะ ซึ่งใช้เวลาในการยื่นแค่ 30 นาทีค่ะ เข้าไปจ่ายเงินสแกนนิ้วไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะวิธีการยื่นวีซ่ามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะยื่นวีซ่ามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์แต่ไม่สามารถทำเอกสารใด ๆ ได้นะคะ สามารถติดต่อแขมาได้ค่ะ เพราะว่าแขนะคะ รับทำวีซ่ามาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ แล้วก็ประเทศต่างๆในประเทศยุโรปด้วย ยังไงก็อย่าลืมไปทำวีซ่าเพื่อมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันนะคะลุย